สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะคะ เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดมานะคะ วันนี้จะมาทำเอ่อโซเอ่อซอสนะคะ น้ำเกลือเอ่อน้ำกีวีเห็ดนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำอาหารฝรั่งกัน ก็คือเอ่อสันในนะคะทำเหมือนสเต็กนะคะ สันใน แต่นี้เราเอามาทอดนะคะ ทอดกับมากิวกับกระทะที่เอ่อไม่ร้อนจัดนะคะแล้วก็เออเนยนิดๆนะคะ แล้วก็เราก็มาทำน้ำเกรวี่เห็ดกันนะคะ นะ วันนี้วันนี้มาทำเอ่ออาหารฝรั่งกันให้สามีกินนะ เรามาดูกันว่าเราทำกันยังไงบ้างนะคะ นะ ก่อนแรกเลย เราเอาเนยใส่นะ เนยเราใช้เนยอย่างนี้นะ มันสะดวกสบายกับการที่เรามาทำนะคะ อันนี้เนื้อสันหมูสันในนะคะ ที่เราหมักไว้แล้วนะ เราหมักไว้แล้ว เราจะทอดเลยนะคะ ทอดเลยนะคะนะ เรามาดูทอดกันนะคะดูนะ เราทอดกันเลยนะคะอืมนะคะ อันนี้ทอดอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ นี่นะคะ คือมันฝรั่งที่เราต้มเอาไว้นะคะ เออเราต้มไว้ยี่สิบนาทีนะกำลังพอดีกับการกินเลยนะคะ นะ เราตั้งรอไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราต้มเสร็จแล้วนะ เราไม่ได้ดูให้ดูตอนต้มนะคะ เพราะมันต้มน้ำเฉยๆอะค่ะ เนาะดูกันนะ เนอะโอเค ดูนะคะ อันนี้เราทอดนี้ได้แล้ว แล้วก็ข้างๆเรานะคะ จะใส่เอ่อหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ไปเลย เอาผัดข้างๆนะคะ ให้มันสุกนะ อันนี้เราทำเฉพาะที่เดียวนะคะอืมทำที่เดียว ผัดหอมให้สุกข้างๆนะคะ เดี๋ยวเรากิวไปด้วยเราทำข้างๆไปด้วยเพราะว่าเราเราจะทำน้ำซอสจากตรงนี้นะคะพอดีเห็ดเมื่อวานเนี้ยเราเราต้มไปแล้วนะคะเราต้มไปแล้ว ก็มาดู หมูก็เกือบได้ที่แล้วนะ อืม อืมหอมจังเลย อืม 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 หอมนะคะ <coughs> หอมจังเลยค่ะ นะเรามาทำแบบง่ายๆสไตล์ซาร่านะ ทำที่ของเรากินนะคะสูตรอื่นเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราทำนี่และสามีชอบ นะคะ เสร็จแล้วเราใส่เห็ดไปเลยค่ะ เออใส่เห็ดไปเลยนะ ใส่เห็ดไปผัดเลย แล้วนี้เราดูว่า โอเคหมูเราใช้ได้ยัง อืม อีกนิดนะคะ อีกนิดเดียวใช้ได้นะคะ อืม เราเห็ดไปเลยนะเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดเอ่อ เห็ดนางรมนะคะ อืมหอมหอมเราไม่ใส่อะไรมากนะเราใส่พริกไทย นะคะ พริกไทย อันนี้ได้ที่แล้ว นะคะ ได้ที่แล้ว อันนี้หมูได้ที่แล้วนะคะ อืมดูสิ อืมหอมหอมอือหือ อือหือ หอมหอมเลยนะคะ อันนี้เรามาผัดนี่กัน เนาะ ผัดเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำที่เรา เราคลุก เราเอ่อหมักหมูเอาไว้อะค่ะเติมไปเลยนะคะ อืม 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 นะคะ แล้วเราก็ใส่ เอ่อวิปปิ้งครีมไปนิดนึง นะ วิปปิ้งครีมไปนิดนึง นะคะ อืม กี้เราใส่พริกไทยไปแล้วนะ อือฮึขอชิมหน่อยนะคะ อืมขอเกลืออีกนิดค่ะ เกลือนะ รูมันเล็ก อือหืออืม น้ำน้ำซุปนิดหนึ่งนี่ เนาะ แล้วก็ รสดีนิดหนึ่งนะคะ อ๋อมันไม่ออก เกลือต่ออีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราโรยไปมันไม่ออกนะคะ ไม่ออกให้เรานะ ก็พริกไทยอีกนิดหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วคนไป อืม อืออร่อยอร่อยอร่อย เติมด้วยแป้งนิดนึงนะคะ แป้งของเรา นะให้มันข้นนิดนึง อืม อืม เสร็จแล้วนะคะอือ สุดยอดขอน้ำอีกนิดนึงนะ มันแห้งไป อืม อย่างละนิดเติมอย่างละนิดนะคะ อือหือ นี่ อืม นี่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดนางรมนะคะ อืม เอาละ ยอมรับว่าหอมมากเลยปิดไฟเลย นะปิดไฟเลย ตอนนี้เราก็มาดู เรามาดูกันนะ อุ้ยเสียงดังไปหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วนะอืม อืม อ้าวดูกันค่ะจัดจานจัดจานนะ จัดจานจัดจานจ้าอืม นะ อืม สุดแซ่บเลยนะคะ นี่อาหารของสามีกลางวันนะคะ หนู อือ อือ สุดยอดเลยนะคะ เนี่ย อือ มาเพื่อนๆดูกัน นี่ น่ากินไหม น่ากินไหม อ่ะฮะ เนอะ คลิปนี้ซาร่าขอฝากแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ นะคะ เอามาทำให้ดูแค่นี้ละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ค่ะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ